มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องประกันสุขภาพเด็กเข้ามาเยอะมาก วันนี้ก็เลยว่าจะมาตอบคำถามผ่านทางไลน์นี่นะครับผม หลายๆคนคุณพ่อคุณแม่เจอลูกป่วยแล้ว ทักเข้ามาจะขอซื้อประกัน ตรงนี้ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าประกันตัวนี้ ให้ความคุ้มครองในอนาคต คือคุณซื้อแล้วมันจะมีระยะเวลารอคอย ไม่สามารถซื้อแล้วจะเข้าใช้บริการได้เลย และระยะเวลารอคอยของแต่ละโรคก็ไม่เท่ากัน บางโรคก็ สามสิบ วัน หกสิบ วัน เก้าสิบ วัน บางโรคอาจจะต้องรอถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ เพราะฉะนั้นการซื้อประกัน จึงอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเล็กๆนะครับ วางแผนล่วงหน้าไว้เลยครับ อย่างน้อย หนึ่งร้อยแปดสิบ วันเลยครับ ประมาณ หก เดือน จะได้ครอบคลุมให้หมดทุกโรคเลย ไม่ใช่ว่ารอให้ลูกป่วยแล้วค่อยมาหาประกันตัวนี้มันไม่ทันการนะครับ ยังไง อยากจะฝากไว้ ให้คุณพ่อคุณแม่ที่มีเด็กเล็กและยิ่งช่วง เริ่มต้นหน้าฝนไปจนถึงสิ้นสุดหน้าหนาวเนี่ยครับ โอกาสที่เด็กจะป่วยนะมีสูงมาก นะครับ เพราะเป็นช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วอากาศจะเย็น เด็กบางคนก็จะไม่คุ้นชินและอย่างช่วงนี้เป็นช่วงที่เชื้อโรคแพร่ระบาดกันเยอะ หากว่าได้ติดตามข่าวต่อเนื่องกันมานะครับ ส่วนใหญ่โรคระบาดจะเริ่มตั้งแต่ช่วงประมาณปลายปลายปี แล้วก็ระบาดไปเรื่อยจนกระทั่งกว่าจะอาซาก็นู่นเนี่ยเข้าประมาณเดือนพฤษภามิถุนาเพราะช่วงอากาศช่วงนั้นร้อนมาก เชื้อโรคพวกไวรัสบางอย่างมันอยู่ไม่ได้ นะครับ แต่พอเริ่มไปปลายหน้าฝนมันก็จะกลับมาใหม่อีก เพราะฉะนั้นการซื้อประกันจึงอยากให้คุณพ่อคุณแม่ที่มีเด็กเล็กวางแผนแต่เนิ่นๆนะครับ เพื่อจะได้ มีประกันเอาไว้คุ้มครอง เพราะการจ่ายเบี้ยประกันน่ะคุณพ่อคุณแม่สามารถควบคุมได้ว่าจะจ่าย ต่อเดือนเท่าไหร่ ต่อปีเท่าไหร่ หรือจะจ่ายแบบสามเดือนหกเดือนเนี่ยเราคำนวณตัวเลขได้ หากประกันบางอย่างมีแบบดีดักหรือว่ามีร่วมจ่ายเนี่ยเราก็สามารถวางแผนล่วงหน้าได้เตรียมการอะไรพวกนี้ไว้ได้ เวลาเด็กป่วยขึ้นมาเราไม่สามารถจะรู้ได้เลยว่าค่ารักษาในแต่ละครั้งเนี่ยมันเท่าไหร่ แต่ถ้าเราตั้งวงเงินเอาไว้มีประกันไว้ อย่างสักสองแสน สามแสน สี่แสน แล้วแต่กำลังที่จะซื้อนะครับ เวลาไปแอดมิดในโรงพยาบาลอย่างน้อย คุณพ่อคุณแม่ก็อุ่นใจว่าเออฉันมีประกันคุ้มครองอยู่ประมาณวงเงินสองแสน อาจจะมีส่วนต่าง หากว่าเรามีสวัสดิการอื่น หรือมีประกันกลุ่มอะไรพวกนี้ก็สามารถเอามาปิดตรงส่วนต่าง ตรงส่วนแรกหรือว่าตรงร่วมจ่ายอะไรพวกนี้ได้ ก็จะทำให้ไม่ต้องไปเสียส่วนต่างนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องระยะเวลารอคอยอย่างบางคนที่เป็นแล้วเนี่ย แต่อยากจะได้ประกันเข้ามาเนี่ย จะมีของตัว พี เอ ธนชาตินะครับ ที่คุ้มครองโรคร้ายแรงในเด็กถึงสี่โรค มี อาร์ เอส วี มีไข้หวัดใหญ่ แล้วก็มีอ่าอีกโรคนึงผมจำไม่ได้นะครับ ไม่ได้เตรียมสคริปต์ไว้ ตัวนี้สามารถเอามาแก้ขัดได้ เพราะว่ามีระยะเวลารอคอยเพียง สิบห้า วัน หากเด็กหายป่วยแล้วซื้อกันเอาไว้ อย่างน้อย หนึ่ง ปี แล้วคุณก็ซื้อตัวประกันสุขภาพของเด็กเอาไว้ เวลา ระยะเวลารอคอยของกรมธรรม์ประกันสุขภาพเด็กในประกันชีวิตนะ กว่ามันจะเริ่มทำงาน ประกันตัวของธนชาติ พี เอ ตัวนี้ก็ใกล้จะสิ้นสุดความคุ้มครองพอดี มันก็จะได้รับกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยเสริมสำหรับเด็กที่ ป่วยแล้วเพิ่งหาย ยังไม่ถึง หก เดือน หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน สามารถเอาตัวนี้มากันเหนียวเอาไว้ได้นะครับ ค่าเบี้ยก็ไม่ได้สูงมากสำหรับเด็กที่อายุ ไม่เกิน ห้า ปีก็จะ หนึ่งหมื่นห้าร้อย กว่าบาทเอง ส่วนเด็กที่มากกว่า ห้า ปีขึ้นไปเข้า หก ปีแล้วตัวนี้ค่าเบี้ยก็จะถูกลงแค่ ห้าพัน กว่าบาท ตัวนี้เอาไว้กันเหนียวนะครับ แต่ถ้ายังไงอยากให้วางแผนซื้อแบบประกันชีวิต ควบสุขภาพของเด็กแล้วก็ควบโรคร้ายแรงควบอุบัติเหตุไว้ครับ ค่าเบี้ยจริงๆแล้วต่อเดือน ถ้าเอาแบบตัวร่วมจ่ายนะ เดือนละประมาณพันต้นๆเองไม่ได้มากมายเลย กับ เวลาเด็กป่วยขึ้นมานะค่ารักษาเราไม่รู้ ถ้าเกิดป่วยเป็นโรคร้ายขึ้นมาเนี่ย ค่ารักษามันหลักแสนนะครับ เราจะไปหาเงินสำรองตรงไหนมาจ่ายได้ขนาดนั้น หากเราไม่มีประกัน ไงฝากไว้ด้วยนะครับผม ไงเห็นว่าดีก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผม ถ้าสนใจอยากทราบรายละเอียดทักทายเข้ามาสอบถามอะไรได้ครับผม